มาถึงล่องแพแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีสงกรานต์นะคะ อันนี้ล่องแพอันนี้เรือเรานะคะ แพสุภเลิศค่ะ อันนี้เราเหมาทั้งลำเลยนะคะ อันนี้แพเล็กก็มี อันนี้ใครสนใจนะคะเบอร์โทร อันนี้เรือเราทั้งลำ อันนี้บรรยากาศภายในนะคะ อันนี้ครอบครัวเราทั้งหมดเลย แม่นบอกครอบครัวเขาเบิดบ่เนี่ยบ้า
คือมันใหญ่ครับ
ครอบครัวเขาหลายปานนี้บ่ ป้า ครอบครัว อันนี้เขามีอาหารค่ะมีครัวให้ด้วย มีตำมะหุงมีอะไรมีครัวทำครัวด้วย อันนี้ก็มีโต๊ะอาหารให้จัดอย่างสวยงาม อันนี้ข้างล่างมีคาราโอเกะด้วยนะคะ สูแม่นครอบครัวเขาเบิดบ่เนี่ย ป้า อ้วนอ้วนอ้วนเอ้ยอ้วนดูกล้องหน่อย เอ๊ะ guitar เตรียมมาลงน้ำแล้วค่ะ
เอาเบียร์
อันนี้กุ้มเราขาวด้วยค่ะนี่
เออคุ้มเบียร์จะผสมนะผสม
ถ่ายรูปหน่อย ขอซะขอแหน่สัวไป ขอให้พ่อใหญ่บิวอันนึงแหน่มีจักอัน
ยังสัวใด ใจก็นี้บ่ทัน น้องยอดเขาก็น้องพวกเขาที่ใจตรงกัน ความสัมพันธ์ ทับล้างกันฟ้ากันแห้
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ท้องถึงสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาน้องหวังละขอความรักให้สดใสยังหลับน้องคนดี ว่าเห็นใจหรือตีว่าอายยากจนคนบอกงี้ ไอ้จะหาเงินทอง ไปขอแต่งพาน้องไปอายพร้อมจะไปขอแค่น้องคนนี้
กางเกงลีวายซื้อมาใส่น้อยนุ่งแล้วสบาย น้องยังหล่อ ลืมหัวซิลืมหัวซิ โอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวซิลืมหัวซิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวซิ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  โอ้ ละนา ลืมซิลืมลืมลืมหัวซิลืมลืมลืมหัวซิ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  เฮ็ดจังสิก็ได้ขายเนาะ อะไร
ไล่ไปบ้านดงเจ้าจันทร์ สะพานบ้านสะโพก ไล่ลงสีสงคราม
ไหลลงทางบ่อสีสงคราม
ทางบ้านทาง